รู้โปรไฟล์แล้วด้วย แล้วถ้าเรื่องนี้ น้องแตงไทยขึ้นฝั่งได้เมื่อไหร่ก็หมายความว่ากูซวยแน่ รอบคือถ้าเมียกูจับได้เมียกูรู้ลูกกูเห็นเนี่ยกูยังไม่เท่าไหร่แต่สังคมจะให้อภัยกูไหม กูมีภาพลักษณ์ดีออกทีวีกูก็เป็นคนดี ออกทีวีด้วยนะเป็นคนดีด้วยนะบอกก่อนนะคนเนี้ย แต่เป็นใครไม่รู้ไปหากันเอาเอง จะบอกให้ง่ายๆเลยว่าคนคนนี้ก็คือคนสั่งเก็บน้องแตงไทยนั่นเองสั่งเก็บผ่านโทรศัพท์เลยในขณะที่คุยกับจอเจียวจ้าวเนี่ยสั่งเก็บเดี๋ยวนั้นเลย แน่นอนครับ มีดบนเรือไม่มีฮะ งานนี้ก็ฟาดแม่งด้วยแก้วซะเลย ฟาดด้วยแก้วซะเลยแก้วไวน์ แก้วเครื่องดื่มอะนะครับแล้วก็อะไรฮะ อย่างที่ป๋าพูดเมื่อวานนี้ตอน น่าจะเป็นเมื่อวานนี้ที่ป๋าบอกว่าไงป๋าบอกว่าเขาต้องการทำให้น้องแตงไทยเสียเลือด เพราะว่าถ้าเสียเลือดปุ๊บไม่เกิน5 นาที10 นาที น้องแตงไทยช็อกแน่ พอช็อกแล้วก็จะไม่มีแรงต่อไปก็จะต้องจมน้ำตาย ไม่ได้โดนใบพงใบพัดส้นตีนอะไรเลยไม่ได้มีหาอะไรเลย ก็ถึงท้ากันไปปั่นโมลิเน็กนับ1 ถึง 2แล้วเปิดดูเนื้อหมูวิ่นหมดขาดวิ่นหมด แต่งานนี้เขาจงใจฆ่าแทนที่เราสงสัยว่ามันคือการฆาตกรรมอำพราง เป็นการฆาตกรรมที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่สถานการณ์มันพาไปตอนนี้เนี่ยกูชักจะมั่นใจว่าเป็นการฆาตกรรมอำพรางซะแล้ว เพราะไอ้คนสั่งมันเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนมีชื่อเสียงระดับประเทศมีเงินเป็นพันล้านงานการก็ดีหน้าตาก็ดีทำงานเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองส่วนจะเป็นใครไปคิดเอาเองอันนี้ไม่รู้ ถึงรู้ก็บอกไม่ได้ แต่ไม่รู้หรอกบอกให้ก็ได้คือไม่รู้ เดี๋ยวถ้ารู้แล้วกูก็ซวย จริงไหมฮะ ก็เป็นการสั่งเก็บตรงนั้นเลยเดี๋ยวนั้นเลยไอ้นั่นก็รับทราบเจ้านายวางสายเสร็จก็เล่นเลย ไอ้นั่นก็กระชากก็จะกระชากอยู่อะ กะว่าจะขู่น้องแตงไทย แต่ไอ้จอเจียวจ้าว นะครับ ตะโกนขึ้นมาบอกนายสั่งเก็บเท่านั้นเองแหละ ไอ้จอเจียวจ้าวไม่ใช่คนลงมือนะไอ้จอเจียวจ้าวนี่คือคนรับโทรศัพท์นะ ไอ้คนลงมือเนี่ยอาจจะเป็น ชื่อ อะไรดีอะ โป๊ปปอบปลาหนังหายากต้องลำบากจากแดนไกล อะไรเงี้ย หรืออีกคนนึงก็ได้ อีกคนนึงอ่ะ ฉันจะบินบินไป ไกลแสนไกลไม่หวั่นสองคนนี้หนึ่งในสอง เอายังไงดี มีคนเขามีคลิปนะ <laughs> มีคนเขามีคลิปอยู่ สุดท้ายปรากฏว่าก็เลยเอาแก้วนี่แหละครับ กรีดแม่งซะเลยเพราะว่าตรงช่วง ขาต้นขาเนี่ย หรือช่วงที่น่องเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดดำอยู่ แล้วมันหาแล้วมันอยู่เป็นที่เป็นทางมันกรีดปุ๊บถ้าไปโดนถ้าเข้าปุ๊บถ้ากับว่าตัดเส้นเลือดใหญ่ทันทีเลือดไหลไม่เกิน5 นาทีทุกอย่างจะเรียบร้อย เขาก็เลยล่องวนไงไอ้ที่วนหานั่นนะไปไล่คลิปดูดีๆนะไอ้ที่เรือกำลังวนกันอยู่นั่นนะไม่ใช่หาช่วยนะ เขาไม่ได้ช่วยนะตอนนั้นน้องแตงไทยยังไม่ตกจากน้ำนะ ฝากนักทฤษฎีสมคบคิดไปดูกันหน่อย ฝากไปดูกันหน่อยตอนตรงวนเรือแต่ตอนนี้มันมีคลิปบางคลิปที่ออกมาเห็นทุ่นและเห็นมือคนอยู่อ่ะเห็นมือคนโผล่ขึ้นมาทีตรงนี้แล้วหายไปแล้วอีกแป๊บหนึ่งประมาณ 4-5 วิก็จะมีมือมาจับอยู่ตรงนี้อีกแล้วก็หายไปนั่นแหละ จุดตรงนั้นนะอยู่ตรงไหน ไอ้ที่วนๆกันอยู่ที่เขาเรียกแล้วไม่เข้ามานั่นน่ะ ทำอะไรกันอยู่ สุดท้ายก็ถีบอยู่ตรงนั้นเลยจับโยนตรงนั้นเลยเพราะกรีดเรียบร้อยแล้วซ้อมเรียบร้อยแล้วกรีดเป็น พูดง่ายๆว่ากูโดนกูว่าเข้าเส้นเลือดดำอ่ะก็คือโดนเส้นเลือดใหญ่อ่ะเอาพูดง่ายๆอ่ะ แล้วก็ถีบลงจากเรือซะ จากนั้นก็ตะเพิดตะบึงหนีไปต่อขับไปต่อแล้วก็วนกลับมาใหม่มาหาจุดเดิม แผนนี้ดูเหมือนจะเนียนนะแต่ไม่เนียน